เงินสดของทีมหมดหมดเกลี้ยงเลย มีคนไทยโต๊ะด้านหลังก็เลยวิ่งไปขอยืมเงินเขามาร้อยเหรียญ
Oh, Himalaya, what would you say?
เส้นเหมือนเส้นผัดไทยเลย อันนี้เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่ไทยเลย
Anything at all.
Swee Choon ครับผมร้านนี้เป็นติ่มซำที่ดัง คิดไม่ผิดก็คือดังสุดในสิงคโปร์แล้วครับผมไป
All the times spent alone in your room, they add up.
อ่าโห How to say ขอบคุณ thank you in Singapore?
Thank you lah. Thank you lah, yeah, thank you lah.
Thank you ล่ะ
Singaporean, thank you lah.
<laughs>
All the times spent alone in your room.
อ่าเป็นการปิดทริปสิงคโปร์ที่ดีมากจริงๆนะครับผม เล็กจะพาไปตะลุยสตรีทฟู้ดอาหาร local ของสิงคโปร์ไป อืม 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 อันนี้เป็นไก่ซีอิ๊วที่อร่อยที่สุดในชีวิตเล็กอะไก่เขาเหมือนแบบแช่เหล้ามาแล้วอะแล้วคือเนี่ยดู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 เห็นเหมือนแบบ feel เจลลี่ตรงนี้ป่ะ แล้วเสิร์ฟมาพร้อมกับมะระผัดเครื่องแกง ขมมาก
Oh, Himalaya, what would you say?
อ่าร้านแรกของเรานะครับผมวันนี้เรียกว่าอากาศมันค่อนข้างอบกว่าเมื่อวานนิดนึงมันก็เลยไม่มีลมเลยเพราะฉะนั้นอากาศร้อนๆแบบนี้เราก็ต้องมากินกาแฟร้อนๆตอนเช้า อ่าอันนี้เรามากินกันที่หน้าร้าน Heap Seng Leong นะครับผมซึ่งเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารเช้าที่ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็น feel ร้านโกปีอะไรอย่างงี้นะครับผมอันนี้เล็กมาสั่งเนี่ยเป็น traditional breakfast ของทางสิงคโปร์ก็คือเขาจะมี butter โกปีเป็นกาแฟใส่เนย
All the time.
อ๋อคือข้างบนเป็นเนยข้างล่างเป็นนมออกมาก็คงจะเป็นแบบกาแฟใส่ครีมเทียมแหละเห็นปะ อากาศร้อนๆกับกาแฟร้อนๆที่มันสดชื่นจริงๆ <laughs> เออมันอร่อยว่ะ คือมันก็รสชาติกาแฟธรรมดาคุณผู้ชมแต่ว่าเนยมันจะลอยอยู่ด้านบนอ่ะแล้วมันจะมีความแบบเหมือนเนยมันทำให้นัว
All the times spent alone.
เป็นขนมปังปิ้งใส่เนยแล้วก็แบบทาสังขยาลงไปซึ่งแตกต่างจากของไทยเนาะของไทยเนี่ยเป็นแบบขนมปังจิ้มสังขยาใช่ไหม ลุย เช้าวันร้อนๆนะไม่มีอะไรดีไปกว่าขนมปังปิ้งร้อนๆกับกาแฟร้อนๆแล้ว <laughs> เรียกว่าด้วยความที่ขนมปังปิ้งแล้วมันใส่เนยแล้วแล้วมันแบบใส่สังขยาเข้าไปอีกมันแบบมันจะมีความครีมมี่กว่าขนมปังสังขยาธรรมดาครับ
All the times spent alone.
งงนะเขากินกันงี้จริงๆนะคุณผู้ชมมันดูเป็นของหวานอะกินกับของคาวเนี่ย เข้ากันนะประหลาด นี่เรียกว่าเป็นมื้อเช้าที่เรียกพลังงานของเราเพื่อให้ตื่นจากอากาศที่มันอบๆแบบนี้วันนี้เราจะไปตะลุยกินเรียกว่าเป็นร้านที่ไม่ใช่ร้านดังไม่ใช่ร้านที่แบบต้องไปแต่ว่าจะเป็นร้านที่เรียกว่าเล็กดู Google Map มาแล้วเล็กอยากไป
Even if you come back down from where you are, all the things you
ซึ่งคนที่มาที่นี่นะฮะทุกวันนี้คือมาเพื่อร้านนี้
it all comes easily.
ที่โหดก็คือร้านนี้เขาได้มิชลินไม่ใช่บิบกูมองนะคุณผู้ชมเป็นสตรีทฟู้ดที่ได้รับหนึ่งดาวซึ่งเล็กสงสัยมากเพราะว่าเขามีฝั่งนี้ใช่ไหมขวาสุดของที่นี่กับซ้ายสุดซึ่งเป็นร้านเดียวกันแต่ว่ามีแต่คนมาต่อคิวร้านนี้เล็กก็เลยเดี๋ยวจะลองสั่งทั้งสองร้านไปเทียบกันดูว่ามันต่างยังไง เงินสดของทีมหมดหมดเกลี้ยงเลยแล้วเขาไม่รับบัตรเขารับแต่เงินสดมีคนไทยโต๊ะด้านหลังก็เลยวิ่งไปขอยืมเงินเขามาร้อยเหรียญ โชคดีเดี๋ยวต้องไปโอนคืนเขาก่อน ขอบคุณนะครับที่ให้ยืมเงิน เที่ยวให้สนุกครับ เห็นในรูปตอนแรกเลยเข้าใจว่ารสชาติมันคงจะคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวแบบบะหมี่หมูสับบ้านเราแต่ไม่ใช่เลยฮะกลิ่นคนละเรื่องอ่ะกลิ่นอันนี้มีกลิ่นแบบปลาเค็มปลาเค็มหรอ มันไม่ใช่รสชาติที่เราเคยกินอ่ะมันเป็นกลิ่นแบบ อาซีอิ๊วมีความเต้าเจี้ยวมีความน้ำส้มสายชูมีความปลาเค็มอ่ะเล็กนึกถึงปลาเค็มอ่ะมันก็อร่อยในแบบของมันถามว่ามันกินง่ายไหมแบบมันมันไม่ใช่แนวแบบบะหมี่หมูสับบ้านเราแน่นอนมันซอสที่เคลือบมาเนี่ยคนละเรื่องกันเลยควรมาลองครับผมแต่ว่าคนที่ไม่เข้าใจอาจจะไม่เข้าใจ อร่อยนะสำหรับเล็กแต่ว่าถามว่ากินยากไหมก็ยาก คราวนี้เรามากินแบบน้ำแบบน้ำนี่ต่างกันไปเลยนะครับผมตอนแรกผมนึกว่าเส้นเดียวกันแต่น้ำเนี่ยเป็นเส้นเส้นเหมือนเส้นผัดไทยเลย อันนี้กินง่ายกว่าอันนี้เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่ไทยเลยต่างแค่เส้นครับ น้ำซุปเขาทุกๆชามอ่ะจะมีแบบกลิ่นสาหร่ายเพราะเขาใส่สาหร่ายแบบนี้เยอะมาก แล้วก็ที่ไม่เหมือนไทยก็คือเขาจะไม่มีปรุงเครื่องปรุงมาให้เขาจะเป็นงี้จะเป็นเหมือนซีอิ๊วกับพริก <coughs> พริกเข้าคอ เป็นซีอิ๊วขาวพริกธรรมดาครับ นอกเหนือจากเมนูน้ำเมนูแห้งนะฮะเขาจะมีเป็นขายเป็นน้ำซุปแยกเป็นน้ำซุปลูกชิ้น เล็กสันนิษฐานว่าเป็น ลูกชิ้นหมูสับปลาเค็ม โอเคอันนี้เป็นอีกของอีกร้านหนึ่งนะครับ มองด้วยสายตาเนี่ยเหมือนกันเป๊ะต่างแค่ช้อนกับตะเกียบที่คนละสี สำหรับเล็ก ถ้ามาตามร้านไหนก็ได้ แต่ว่าจริงๆร้านนี้ก็คือเป็นร้านที่ควรมาครับผมเป็นรสชาติที่ไม่เคยรับรสนี้มาจากที่ไหนมาก่อน ใครมาเที่ยวสิงคโปร์ก็ลองมาครับผมเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่ง แต่ว่าเล็กเชื่อเลยว่าหลายๆคนต้องคิดว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอร่อยกว่าอะไรอย่างนี้ แต่ นี่คือการลิ้มรสวัฒนธรรมของเขา ในซอยที่เราเดินผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเนี่ย engineering work เป็นแบบโซนแบบที่ไม่น่าจะมีร้านอาหารใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม โอ้ถึงได้
Space, it tries to keep, keep us away. Was kinda hoping that you'd stay, stay very close, right next to me. And trust me, I don't mind.
อากาศร้อนๆ กาแฟเย็นๆ ขนม ห้องแอร์น้องงี้คุณผู้ชม จริงๆ แถวเนี้ยคือแถว Lavender Street ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมไม่รู้หรอกว่าจริงๆ แล้วย่านนี้มันเรียกว่าย่านอะไร แต่ว่าเมื่อกี้มันเจ๋งดีนะ แบบเดินเข้ามาแบบดูเป็นย่านที่ไม่น่าจะมีคาเฟ่หรือเป็นย่านที่ไม่น่าจะมีร้านอาหารนะ เพราะมันดูเป็นย่านที่แบบเป็นโรงงานอุตสาหกรรม เป็นแบบตึกแถวโบราณโบราณ มีแบบทำเฟอร์นิเจอร์ มีเสียงเจีย มีอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเดินมาถึงย่านเนี่ยกลายเป็นแบบมีคาเฟ่เก๋ๆเต็มไปหมดเลย มีร้านอาหาร ร้านนี้เนี่ยคือถ้าเราไม่ผิดเนี่ยเขาเคยเป็นโรงงานมาก่อน แล้วซึ่งคนเยอะมาก เล็กจำได้ว่าเล็กเคยมาป้ามาเมื่อประมาณหกปีที่แล้วเนี่ย เล็กเคยมาที่นี่แล้วก็คนเยอะแบบนี้นะฮะ อันนี้เห็นสีแปลกดีเลยสั่งอันนี้เป็น pistachio lemon cake
I, I won't think twice to let you know, to let you know.
อืม อืม
บลูเบอร์รี่
ลาเวนเดอร์ ชื่อถนนไง แป้งเหมือนมัฟฟินอ่ะสองอย่างเนี้ย feel มัฟฟิน
กลิ่นลาเวนเดอร์เลยเหรอ
กินลาเวนเดอร์ อืม เลมอนทาร์ตหอมมาก กินกับ เลมอนเนด ก็แบบเหมาะกับการมานั่งพักนั่งจิบน้ำจิบกาแฟเครื่องดงเครื่องดื่ม นั่งเล่นๆบรรยากาศดีๆถ่ายรูปสวยๆ เพราะว่าร้านเขามีมุมถ่ายรูปเยอะนะครับผมอ่ะกับ ชัยเซ็งฮวดฮาร์ดแวร์ครับผม
Space, it tries to keep, keep us away. Was kinda hard.
Swee Choon ครับผมร้านนี้เป็นติ่มซำที่ดัง ถ้าคิดไม่ผิดก็คือดังสุดในสิงคโปร์แล้วครับผมไป
Trust me, I don't mind.
ถึงแม้เขาจะเป็นร้านเก่าแก่แต่เขาก็เหมือนแบบพัฒนาคือตอนนี้เขาก็แบบสแกน คิว อาร์ code สั่ง ในมือถือเอานะครับผมที่ยกนิ้วทั้งหมดเลยแล้วกัน เพราะว่าในเมนูเขาจะมีเมนูที่ถูกกดไลค์อยู่ จะเริ่มยังไงดีอ่ะคือจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันก็เป็นติ่มซำที่ดูแบบไส้แน่นๆเนาะถามว่าแตกต่างจากติ่มซำที่เคยไปกินมาไหมอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าไม่ได้ต่างมาก เพราะฉะนั้นเลยก็ขอชิมเริ่มจากอันที่ไม่เคยกินที่ไหนกัน เป็นแบบเมนูที่ที่อื่นไม่มี อันนี้เป็นไก่ตุ๋นมากับไข่ตุ๋นครับผมโอ้ อืมดูดีนะเนี่ย ที่อยากลองนี้เพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่มาสิงคโปร์คือไก่เขาอร่อยมากไปหมด สั่งเพิ่ม ตัวไข่กับน้ำซุปอะแบบกลมกล่อมเค็มๆแบบหวานๆไข่นิดนึง ไปค่ะ มาร้านนี้นะ Swee Choon นะ สั่งนี้เดียวคุ้มละ กลมกล่อมมากไก่ตัวนี้ เป็นข้าวเหนียวกับไก่ คือ feel เป็นบ๊ะจ่างแหละเรียกว่า ข้าวดูเหมือนเหนียวมากนะแต่นุ่มมากนะคุณผู้ชม อร่อยอ่ะ หอมซีอิ๊วหอมขิง ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นเมนูที่เราค่อนข้างจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้ว มีอันนี้เป็นเต้าหู้กับหมูหยอง เกี๊ยวกับน้ำมันพริก โอ้อันนี้น่ากินว่ะ อืมตรงซอสเขามันจะมีความจิ๊กโฉ่นิดนึงครับผมแล้วก็เขาราดน้ำมันราดกระเทียมราดพริกลงไปแล้วแบบโอ้อันนี้ถูกปากคนไทยแน่นอนอันนี้อร่อย อ่ะอันนี้ เสี่ยวไหม ขนมจีบ อันนี้ดี อ่ะเสี่ยวหลงเปาครับผม วิธีการกินเสี่ยวหลงเปาที่ถูกต้อง อ่ะเพราะฉะนั้นใครที่มาสิงคโปร์นะครับผมแล้วเกิดอาการเซียนติ่มซำขึ้นมาร้านนี้เป็นร้านที่คุณต้องมา แต่ถ้าเกิดมาไก่ตุ๋นไข่ตุ๋นเนี่ยสุดยอด พอร้านต่อไปก็เป็นร้านที่เรียกว่ามาสิงคโปร์อาหารประเภทนี้เราต้องไปกิน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านถามชื่อคนขับมาแล้วนะครับผมคนขับรถเมื่อกี้ ชื่อร้านว่างาโซบากุเตะครับผม คือจริงๆจะมีร้านที่ดังมากๆแล้วคือร้านซองฟ้าใช่ไหมที่เข้าไทยไปแล้วกับอีกร้านหนึ่งชื่อ Legendary บากุเตสองร้านนี้ดังอยู่แล้วเลยก็เลยพยายามหาร้านอื่นที่เผื่อว่าคนมาเที่ยวแบบไม่ได้เที่ยวในเมืองอ่ะสามารถมากินได้ก็คือร้านนี้ครับผม บากุเตที่เรากินกันที่กรุงเทพเมื่อก่อนนะคนจะเข้าใจว่ามันเป็นแบบซุปแบบซุปยาจีนสีเข้มๆแต่จริงๆแล้วบากุเตที่แท้จริงเนี่ยจะเป็นซุปแบบใสๆกลิ่นพริกไทยพริกไทยสั่งแบบ combo มาแล้วกันสั่งแบบ combo มาซึ่งมีหลายๆส่วนนะครับผม
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
ชิมซุปก่อนเลยครับบากุเต หอมมาก อากาศร้อนๆซุปที่อยู่กับกระดูกหมูกับซุปที่อยู่ในเครื่องในไม่เหมือนกันนะมันรสชาติเดียวกันนะแต่ว่าซุปที่อยู่กับกระดูกหมูอ่ะมันจะมีความข้นๆกว่าไม่รู้อันนี้คิดเองอาจจะเขาอาจจะแยกหม้อกันเพราะว่าอาจจะมีไขกระดูกออกมาทำให้ซุปมันข้นขึ้นไงแล้วก็พริกไทยนี่หึ่งๆเลยใครใส่พริกไทยนี่แบบชอบมากอ่าโหอันนี้ชอบร้านนี้นะคือแบบชอบการที่เวลามาเที่ยวต่างประเทศอ่ะเราได้กินร้านที่มันแบบค่อนข้าง local จริงๆอ่ะคือร้านนี้เล็กดูใน Google Map มาดูรีวิวมาก็เป็นร้านดังร้านหนึ่งแหละแต่มันไม่ใช่ร้านที่ถูกแนะนำกันในเพจท่องเที่ยวต่างๆอะไรเงี้ยฮะอืมก็คือเป็น texture ของกระดูกหมูที่ที่อร่อยพูดงี้ดีกว่าไม่กระด้างอ่ะเป็นหมูแบบนุ่มๆแต่ไม่ได้แบบเปื่อยเหมือนพวกซี่โครงหมูบาร์บีคิวอะไรเงี้ยนี่เขากินเขาเขากินงี้จริงๆนะคุณผู้ชมเขาเอาปาท่องโก๋ไปซับน้ำปากุเตมาแล้วก็นี่
ออกเลย
นี่อื้อหือเอาลิ้นถูๆอ่ะก็หายไปแล้วอ่ะคือมาเปื่อยๆเลยดีมากอ่าอร่อยเดี๋ยวขอเติมซุปกันไม่รู้เขาเติมเปล่า Excuse me can I refill the soup Thank you ทุกร้านในสิงคโปร์นะคิดว่าเป็นงี้นะร้านดังก็คือทุกร้านเขาจะ refill ได้หมดเลยนี่อันนี้ที่เล็กรอคอยเลยครับผมเซ็งจีใหญ่ๆ
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases.
How to say ขอบคุณ thank you in Singapore
This one? Uh, thank you or 谢谢
อ๋อ ก็คือ Chinese
Yeah. อ่าขอบคุณค่ะ
Thank you ล่ะ
Thank you lah. Yeah, thank you lah.
thank you ล่ะ thank you ล่ะ
Singaporean, thank you lah.
<laughs> ลืมไปเลยเมื่อกี้กินเซงจีไปรสชาติเป็นไงไม่รู้จำไม่ได้เอาใหม่ ตัวเส้งจีมันปกติก็จะไม่ได้มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ รสชาติเขาก็จะแบบเครื่องในอ่ะมันก็จะแบบไม่ได้แบบมีหวานมีเค็มมีอะไรเงี้ย เรียกว่ามันอาจจะต้องจิ้ม ทอยลองอ่ะ อ่ะถ้าเป็นที่ไทยเรากินเกาเหลาฮะ มันก็ควรต้องเป็นน้ำจิ้มแบบใส่พริกน้ำส้มใส่น้ำตาลใส่พริกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วมันก็เป็น feel น้ำจิ้มแบบเค็มๆเผ็ดๆ แต่อันนี้คือมันเป็นซีอิ๊วดำอ่ะ
ซีอิ๊วดำเค็ม
ซีอิ๊วดำแบบไม่หวานนะคุณผู้ชม เป็นซีอิ๊วดำสูตรเค็มนะ
ๆอร่อย
แล้วมันเข้ากันเฉยเลย ใครที่มาสิงคโปร์บ่อยๆแล้ว อยากลองหาร้านบากุเตะร้านอื่นบ้างที่ไม่ใช่ส่งฟ้าที่ไม่ใช่ Legendary เอ่องางางาเซียวบากุเตะครับผมอยู่ตรงถนนรานกูลไฮไลท์มันอยู่ที่ร้านสุดท้ายเป็นร้านที่เล็กแบบเป็นร้านที่เล็กมาสิงคโปร์ในทริปเนี่ยเพื่อร้านนี้เลย เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านสุดท้ายจะเป็นร้านอะไรแฮ่ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ย่านเกลังนะครับผมคือเส้นนี้เนี่ยมันจะมีเรียกว่าเป็นล้อ แอล โอ อาร์ เล็กไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเล็กสันนิษฐานว่าเนี่ยน่าเป็นซอยซอยสามซอยห้าซอยเจ็ดซอยเก้าอะไรอย่างนี้แต่ว่าย่านเกลังแถวนี้จะมีร้านอาหารเรียงรายกันอยู่เยอะมากๆนะครับผมและที่เป็นแบบทีเด็ดของย่านนี้เลยก็คือซีฟู้ดสดๆกับโจ๊กกบนั่นเอง วันนี้เล็กจะมาเปิดประสบการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าโจ๊กกบเป็นยังไง ตามมาเลยจ้ะ
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play, 'cause you never feel this way.
อ่าเป็นการปิดทริปสิงคโปร์ที่ดีมากจริงๆนะครับผม
It's my lucky day, it's my lucky day.
อ่ะโจ๊กกบที่นี่เนี่ยเขาจะเสิร์ฟเป็นแบบนี้ครับผมก็คือเป็นเป็นโจ๊กหม้อหนึ่งโจ๊กนี่เป็น feel โจ๊กฮ่องกงเลยนะครับดูแบบเนื้อแบบมีความเนียนๆอ่ะมาพร้อมกับกบต้มแบบเข้มข้นเข้มข้นเนี่ยทีเด็ดเล็กบอกให้วิธีการกินนะผมเราก็ตักโจ๊กใส่ชามตัวเองก่อน โจ๊กเปล่าก็อร่อยละต่อไปกบ
Slept in, 'cause I don't care, and didn't make the
เล็กเคยกินครั้งเดียวเมื่อประมาณหกปีที่แล้วลืมไม่ลง อากาศร้อนๆโจ๊กร้อนๆคือถ้ากบที่การบ้านเราอะเนื้อเขาจะมีความเป็นแบบเป็นเส้นๆใหญ่ๆเนื้อเขาจะลีนๆแต่ว่าที่เนี่ยมันเหมือนเนื้อไก่ผสมเนื้อปูไปเลยอะขาวๆนุ่มๆที่สำคัญคือหวานมารวมกับซีอิ๊วแบบเค็มๆหน่อยข้าวที่แบบต้มมาเป็นโจ๊กเนียนๆกลิ่นขิงอ่อนๆโหทั้งหมดมันรวมกันแล้วแบบโหสุดยอดอันนี้แบบสุดยอดจริง แต่บอกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม อย่ากินอันนี้เปล่าๆนะ ดูจากสีซอสอะเห็นไหมมันค่อนข้างเค็ม เค็มเลยแหละพูดงี้เข้มข้นมาก
Slept in, cause I don't care.
นี่ใหญ่มากมากๆนะ ใหญ่แบบนี่ตัวโคตรใหญ่ ไม่เคยเห็นหอยไม้พายใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ราคาก็ไม่ได้เบานะฮะ อันนี้บอกคุณผู้ชมได้เลย
กินหมดในคำเดียวได้ปะ
ทอย ด้วยตัว texture ของหอยไม้ไผ่เขามันแบบมันเหนียวแต่เคี้ยวขาด วุ้นเส้นก็ดี เป็นรสชาติกินง่ายๆ สิ่งที่เล็ก Amazing อย่างหนึ่งเมื่อกี้อ่ะคือตอนสั่งนั้นเนี่ยพนักงานถามว่าเอาปูไซส์ไหน ด้วยความที่กินมาหลายร้านแล้วเลยก็แบบไม่ได้อยากกินใหญ่มากอะไรเงี้ยเขาบอกเอาไซส์ medium ไหมเลยก็บอกว่าโอเคเอาไซส์ medium แล้วเขาเอาน้ำหนักปูมาให้ดูเพราะว่ามันเป็นปูสดๆไงครับไซส์ medium ของเขาน้ำหนักปูคือ หนึ่งจุดสี่ โล เขาบอกเป็นปูศรีลังกาใช่ไหมให้ดูกล้ามก่อนนี่ นี่คือมือผู้หญิงธรรมดา มือผู้หญิงทั่วๆไป นี่แค่กล้ามนะคุณผู้ชม หืม
It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot
signature ของเขากินกับมันโถ
to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
ตัวซอสเขาอะครับผมมันมีความเอ่อถ้าเป็นประเทศไทยอะให้คิดถึงปูผัดผงกะหรี่ของร้าน ร้านสมบูรณ์โภชนาที่เขาจะแบบแกงกะหรี่แบบแน่นๆไข่แบบไข่เยอะๆแต่ว่าที่นี่จะมีความรสชาติจะไม่ใช่แกงกะหรี่รสชาติจะเป็นแบบไข่กับซอสพริกอะไรแบบนั้น อันนี้ก็ควรสั่งครับผม
นี่ไง
อย่าหกนะ เฟรม ย่านเกลังครับผม ขอไม่บอกแล้วกันว่ามันแบบควรไปร้านไหน เพราะมันมีหลายหลายร้านนะฮะ ย่านเกลังเนี่ยต้องมาเป็นอย่างยิ่งในการมาสิงคโปร์ครับผม
Oh, Himalaya, what would you say? I couldn't believe anything at all. 'Cause I know it's what you would want. All the times spent alone in your room, they add up to the times.
สำหรับสิงคโปร์ สอง อี พี ของเรานะฮะเรียกว่าอิ่มแบบกินอะไรต่อไม่ไหวต่อไปแล้วอะยังไงหวังว่าทั้ง สอง อี พี สิงคโปร์จะถูกใจคุณผู้ชมบ้างนะครับผม อย่าลืมติดตามอาหารของอาเล็ก เรื่องกินเราจริงจัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดส่งให้กับคนที่คุณรักและหวังดีด้วยนะครับผม อาหารของอาเล็กเรื่องกินเราจริงจังวันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ประเทศหน้า บ๊ายบายจ้า
All the Times spent alone.
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ฮะเราอยู่ที่ไอคอนสยามครับผมกับงาน Thailand Influencer Award สองพันยี่สิบสอง ครับผม นี่นะฮะคือเนี่ยเขาจะเป็นงานที่มีเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ในหลาย ๆ ด้านนะครับผม ตอนนี้ที่ประกาศอยู่เป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยว มีสายสุขภาพเมื่อกี้เบเบ้ได้รางวัลไปแล้วนะฮะ ของผมก็คือจะเป็นเรื่องอาหารจริงไม่ว่าจะเป็นใครได้นะเล็กก็คือดีใจมากแล้วนะ เพราะว่า
และรางวัล Second Place Winner ครับขอแสดงความยินดีกับโจโฉ
รายการทั้งรายการ มันคือแบบ เล็กเฮียพลพี่บอลปั้นกันขึ้นมาจริง ๆ แบบดีใจมากแล้วขอบคุณแฟนๆอีกครั้งครับผม เดี๋ยวรอรอดูว่าจะได้หรือเปล่า
Today is gonna be a little something more.
Of Sight ครับ รางวัลต่อไปนะฮะ นั่นก็คือ Best Foodie Influencer ครับ
Cause you never feel
ต่อเนื่องกันที่รางวัล Second Place Winner ขอแสดงความยินดีกับ AlekT Official ครับ
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.